ใส่ตรงไหนเร็ว เร็วเร็ว
ว่าว่าพุ่น พุ่น อู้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  อู้ อู้ อืมอืม
มามาเดี๋ยวใส่แม่นอนมึงแน่
ไปแล้วพุ่น อู้
โอ้มวนคัก
มีแต่สิไล่คนนี่แหละเอ้าอาหารมิ่ง <laughs> ไล่พ่อเสม โอ้ สวัสดีค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะมาดูตัวป่วนนะคะป่วนจริงๆวันนี้ป่วนจริงๆ
ตามมวนตัวว่า มามา
อู้อู้ <laughs> บ่แม่นกินกาแฟวอนแฟนติปะนี่วัน <laughs>
รัดเลยบ่นี่โอ้ฉลาดแต่ว่ารัด
เออ ฉลาดเลยขึ้นลัดเลย
แต่พ่อแต่อันพาคุณครูออกกำลังกายเด้อ
เออ
คุณครูเศร้าเลย
อืม อืม
มา
เอาเอาเอาเร็ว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 เห็นบ่เนี่ยพอเสียมเฮ็ดหยังนั่นเร็วเร็ว เห็นบ่โอ้ยบ่กล้าเฮ็ดนำเลย
ผ่านมา อืม ประมาณ ร้อยเมตรนี่นะร้อยมาถึงสองร้อยเมตรหรอกร้อยเมตรทุกคนนี่ละร้อยเมตร
อืม โอ้ยโอ้ย โอ้แม่เพิ่นทำหยังจังซี่แม่เพิ่น
นะ สร้างน้อยสร้างน้อยเด้
เอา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  เอา เอา สร้างน้อยอยู่ อุ่นลัดเลยบัดนี้เอาลัดเลยเห็นแล้ว
แล้วโอ้ ก็เป็นตะหยอกดีพวกเนาะ
อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม พุ่น
เออ จะเอ เอ้ย เอ้ย ไหนง่าออกสิมิ่งง่าออกสิ
อืม
ง่าเขาสิออกก็เป็นตาง่าอู้ถึงน้ำมาดิ
อืม
มันสู้สู้สู้ ก็ท่านออก
เตรียมโตเตรียมโตคึกแล้ว อาบน้ำเอาน้ำให้กินแน่เตรียมคึกแล้วเตรียมคึก อืม อืม อืม
ได้อยากกินตาแล้วบัด
ไปแล้วคน
ไปแล้วครับ ไปแจกกินทรายแล้วครับ เออ
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำให้ให้นอนเกียกดินบัดนี้
เจ้าแม่ ทั้งอยากอาบน้ำทั้งอยากเล่นขี้ดินบัดนี้ ห่วงทั้งดินเล่นอยากเล่นทั้งน้ำ
อืม
ปุ่นบ่เรื่องก็ร้องเพลงสร้างอยู่ปุ่น
อืม
ก็ต้องมึงน้องดาว หาเล่นดินทรายเด้อไปเล่นดินทรายมึงแน่อุ๊ยเอาเล่นจังไหนอะ ไปเล่นดินทรายมึงแน่ไป
เห็นทราย
ไป
พุ่นบ่แล้ววันนี้เห็นพ่อเสม
หาเล่นดินทรายไหม
แต่เล่นไล่พ่อเสมแล้ววันนี้
ไป
อืม
เล่นดินทรายไหม
อืม
ทั้งปุ่นก็ร้องเพลงอยู่ทั้งปุ่น
อืม
ไปไปเล่นดินทรายมึงเนี่ยจากมึง มามา เล่นดินทรายมึงแน่เร็ว มาเร็วมาเร็ว
ว่าว่าพุ่น พุ่น อู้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  อู้ อืมอืม
มามาเล่นดินทรายแม่นอนนี่มึงแน่อุ๊ย
ไปแล้วคุณ อู้
โอ้มวนคักเลย
มีแต่สิไล่คนนี่แหละเอาเอาเออพากลางเลยบัดนี้เอาบ่ได้ล้อมเด้อ
ตั้นกับ
อืมอืม
ตั้นก็เป็นทหารทหารมิ่งมือ
ทหารมิ่ง
ทหาร
ทหารมิ่ง
ทหารมิ่ง
ไล่พ่อเสียม
เอาทหารมิ่งมา ทหารมิ่งทหารมิ่ง
อืม
ทหารมิ่ง
เอา ปุ่นไปแล้วเอาเอา
อ่ากระปันเขา ไอ้ทหารมิ่งคือทหารดาวแม่ คือทหารดาวแม่
โอ้
มันคักเลยผมนะ
ปุ่น แม่เพิ่นก็
เอาบ่พอกับมิ่งเด้อมิ่งมัน
ปุ่นขอกินแล้วขอกินแล้ว อืม เมื่อยแล้ว โอ้ ยักเสียงอีหยังดอกเด้อนี่ อู้อู้ไปแล้วแม่เพิ่นก็ จะเล่นดินอีกแล้วเห็นดินอยากเล่นคือกัน ปูน อุ้ยอุ้ย <laughs> ลบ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 เด้อดาโอ้ นอนแล้วนอนแล้วโอ้โอ้โอ้ปู ระวังเด้อคนอยู่ทางใต้เด้อ
ปากโคตรระบาด
เออ โอ้แม่เพิ่นนี่สนุกเลยว่ะขั้นแห้งว่ะ พุ่น โอ้โอ้โอ้ โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด
พอขอตัวทำความสะอาดกัน
โอ้โห
ตกใจหมด หนูก็กลัวเหมือนกันค่ะพี่ปี
โอ้โอ้ โอ้หุ่นหุ่น โอ้
ป้าเสียงระวังมิ่งน้อยวิ่งชน
อืม
ปวดอ่ะว่าเห็นน้ำแมง
อืม โอ้ โอ้
โอ้ยกี่ดิน เฮ้ยถือหัวปอกนึง
<laughs> เออ
โอ้
โอ้
แม่หางดีถูกใจสิ่งนี้นะคะ
อืม
เออ
โอ้
แม่ มวนค่ะ มวนค่ะค่ะจะช่วยส่งของลูกที่
โอ้โหโอ้โห
ปล่อยเข้ามาเนาะเราก็ตกใจดู
เออ
โอ้โห
โอ้
พังแล้วพี่น้องเลยเออ
เอาเอาพุ่นพุ่นเห็นบ่พุ่นไปแล้วโอ้โห
เล่นเล่นพอแล้วก็
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วคือสิ
ว่าสิมาของเล่นเลย
สิไปรอกินนมเขาได้บัดนี้นั่น
ถ้าเพิ่นกลับบ้านแล้วค่ะไปหาพี่ปีใหม่แล้ว
นั่น สิไปรอกินนมเขาได้บัดนี้
เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว นิ่งครับ
อืมอืมไปแล้ว <laughs>
ว่าไงครับว่าไงครับ แม่ใหญ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหลบหลบหลบ
เราเราต้องถือไม้ไว้ เพื่อป้องกันตัว
หลบ ต่างคนต่างหลบ
ตัวใครตัวมันคอกหายครึ่งหนึ่งนี่ใช่ค่ะนี่ หรือคอกออกแล้วนะคะ ที่ได้สิบก็แม่มากใช่ค่ะ คอกหรือออกฝั่งหนึ่งนะคะเอาไว้วิ่งไปหาช้างงาเขา แม่เสริมระวังวิ่งไม่ทันเด้อ หนุ่มนายใหญ่ย่อมใหญ่
บ่ออกบ่ได้แม่เพิ่นหักออกหมด แม่เพิ่นหักออกหมดเลยข้างหน้านั่นเอาออกเอาไว้ก็บ่อยู่น้องลูกชายเพิ่นก็ออกได้คือเก่า ก็เลยม้างออกเลย ต้องจัดการผูกเพิ่นแล้วล่ะ
มีแค่นี้นะคะกำลังซนเลยกำลังดื้อเลย โอ้ยอยากให้แม่ตายมีน้องให้พี่ปีเร็วๆเด้
อืม
เสียดายเนาะตอนพี่ปีคลอดเราไม่มีช่องนะคะไม่งั้นก็จะได้เห็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้เหมือนกันนะตั้ม เฮ้ยเฮ้ย พอรออยู่พี่น้องเอ้ยคุณน่ะ
<chuckles>
แป้งทอดแล้ว อ้าวตั้งกระทะได้เลยแม่แม่
<chuckles>
ตั้งกระทะรอเลยนะคะ
เบิ่งหน้าเพิ่นเมาปานอิหยังเอาโลด
ดูสิคะส่วนโลกโลกแล้วนะคะ
เออ พู้น
อืมอืมอืม
อืม คานแล้วหมูหมู
มามา
หมูคานแล้วหมู <chuckles>
เอาอาหาร อาหารคือพี่พี่อันดาวเบิ้งเร็วเร็วเร็ว อาหารบุกกัน
<chuckles> ระวังระวังระวังหลบบ่ทันเด้อ
พี่สมไปไหนมากันน้องมิ่งน่ารักมาก กลับบ้านค่ะ กลับบ้านเกิดมาค่ะ ตอนเด็กๆพี่จีเป็นเหมือนน้องแก้วตาหรือเปล่าคะใช่ค่ะ
อืม
สไตล์เดียวกันเลยกับน้องแก้วตาค่ะ
อืม เห็นบอ
ตัวก็ขนาดเดียวกันกับแก้วตานะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ ดาวหน่อยอันนี้
มา subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ
ไม่มีที่ตรงไหนว่าไม่เหมือนเลยนะคะนี่
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
เหมือนแบบ
เป็นหนึ่งกำลังใจ
ยังกับเฟดเลย
พบกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ปีตอนเล็กๆดูแล้วน่าจะเหมือนน้องแก้วตา ใช่ค่ะพี่จีตอนเล็กๆเหมือน